สักหน่อยนึงนะคะ <laughs> เรา จะมาแกะกล่อง กระเป๋า วันนี้ของมาแล้ว เราก็จะต้อง รีวิวสักหน่อยนึง ใช้เวลาประมาณ สามวันในการรอสินค้านะคะ เปิดค่ะ กล่องใหญ่มาก อืออันแรกเลย Tomtoc Tomtoc ในเว็บไซต์ลดราคาด้วยนะช่วงนี้ มีช่องเยอะ เห็นเปล่า ก็ดึงง่าย หลายช่อง หนักตัวนี้เป็นยางด้วย เธอ นี่ใส่ปากกาได้ สีขาว ขาวควันควันอืม <laughs> ควันเท่ๆ เน่สวย เดี๋ยวน่าจะได้เปิดตัวอีกหลายคลิป นี่ Tomtoc Recycle Collection การรีไซเคิลของบรรดาขวดน้ำทั้งหลายด้วยนะ น่ารัก สวย สวยเลย ชึบเป็นกระเป๋าแบบใส่เหรียญใส่กุญแจของที่หยิบง่ายๆ เป็น one day trip ได้ เป็นผ้ายืดๆ ด้านหลังเราชอบตรงนี้ เรารู้สึกว่ามันใส่มือถือได้ถนัดดี เหมาะไหม เท่ เดี๋ยวปางก็จะใช้ใบนี้แหละไปเที่ยว สวยใช่ไหม <laughs> มีอีกใบอะค่ะ หรูหราหมาเห่าเหมาะกับการเป็นของขวัญของฝากได้ด้วย เป็นการแกะกล่อง กระเป๋า เดินทางไม่รู้สึกว่าเป็นสาย backpack ไม่ทำให้รู้สึกเป็นสายเดินทางเยอะเกินไป ต้องทำตัวเนียนๆ อารมณ์เหมือนไปทำงานแต่จริงๆเราแบกของไปเที่ยวได้ ดูไม่สะดุดตาเกินไป ก็บอกก่อน เพราะเราอยากให้พวกเธอได้ส่วนลดแบบเรา ไงล่ะ เจ้านายดูไม่ออก สำหรับคนที่ชอบทำงาน นี่ ใส่โน้ตบุ๊กได้ iPad ได้ เมาส์ได้ นี่ทะลุมิติไปได้ ไปฝั่งนู้นได้ด้วย แล้วก็มี support หลังใส่ขวดน้ำได้สองข้างเลย แต่ฉันชอบตรงที่แบบว่าเป็นอย่างเงี้ย เพราะบางทีอะว่ามันเปิดได้แต่ด้านบน เราก็จะแบบเอาของมากองไว้ เพื่อให้หยิบง่ายขึ้น แต่อันนี้คือไม่ต้องเลย อารมณ์แบบเที่ยวด้วยทำงานด้วย ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เดินป่า แต่ว่าพกคอมไปด้วยได้ Tomtoc Navigator ที หกหก นะคะ